สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องโอสายลุยนะครับ เรามาตามต่อกันนะครับผมในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็กราบประทานขออภัยงวดที่ผ่านมาด้วยนะครับผม ก็ไม่เข้าทั้งเลข เด่นนะครับแล้วก็ไม่เข้าทั้งเลขสองตัว นะ ก็เดี๋ยวเรามาตามต่อกันในงวดนี้นะครับผมพบกันเวลา สี่ทุ่มนะครับผมของวันที่ยี่สิบสอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็งวดนี้ผมก็จะให้ช้านิดนึงนะครับผม ก็ เราไปดูแล้วก็ไปตามต่อกันในงวดถัดไปดีกว่านะครับผม งวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ชุดเดียว สามตัว แล้วก็สี่ชุดเลขสองตัวนะครับแล้วก็เลขเด่นตัวหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผม ก่อนจะไปรับชมก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ไปกันเลยครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเลขเด่นโอสายลุยนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ในงวดนี้นะครับ เลขเด่นคือเจ็ดนะครับผม ส่วนสามตัวนะครับชุดเดียวห้า สอง เจ็ดนะครับ สองตัวเหมือนเดิมครับสี่ชุดห้า สอง สอง เจ็ด ห้า เจ็ดและห้า หก สอง เจ็ดคือตัวเด่นตัวเน้นในงวดนี้ของผมเลยนะครับแต่เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับผม เป็นเพียงแนวทางนะครับผม อันนี้เป็น เพียงแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ครับผมก็ตัวเลขก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเป็นแนวทางนะครับไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับผม เป็นเพียงแนวทางของช่องโอสายลุยนะครับ ก็เลขเด่นนะครับผมงวดนี้ก็ตัวเดียวนะครับ งวดนี้ตัวเดียวเลยนะครับผมก็คือสองเจ็ดนะครับผม ก็เด่นเจ็ดเหมือนเดิมนะครับผม เราไม่รู้เนาะว่ามันจะออกอะไรนะครับผมในงวดนี้แต่นี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ แต่งวดนี้สามตัวนะครับคือห้า สอง เจ็ดนะครับผม อันนี้จะเป็นพศเกิดของผมนะครับแล้วก็ตรงกับวันเกิดของผมคือเดือนมิถุนา ก็คือพศห้า สอง เจ็ดนะครับพศเกิด แล้วก็เดือนมิถุนาก็วันเกิดนะครับ ลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับผมว่าลอตเตอรี่สักใบสองใบนะครับผม จะได้มีรางวัลใหญ่ๆเข้าหรือเปล่านะครับผมเราไม่แน่ใจนะครับเป็นเพียงแนวทาง แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาได้ตามสบายเลยนะครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับผม ก่อนจะลาท่านผู้ชมไปก็ ขอให้ท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมนะครับ โชคดีนะครับผมทุกท่านแล้วก็เฮงๆรวยๆทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้งวดนี้ปังๆทุกคนนะครับผม อย่าลืมนะครับผมฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโดยการกดติดตามช่องโอสายลุยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกดถูกใจให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สาธุสาธุสาธุครับผม